ทีมงานน่ารักมากแม่บอยแม่บอยอยากกินปลาช่อนเผาเจ้าดังใช่ไหมคะ ปลาเผาเขาตองนางก็ประสานเจ้าของร้านมาแล้วก็สุดท้ายพอลงรถมันบอกว่าแม่ต้องมาดูเขาเผาด้วยคือจะกินปลาเนี่ยกูต้องลำบากถึงขั้นต้องแบบว่า มาดูกับวิธีการเผาเหรอเนี่ยอันนี้คือปกติเขาก็ไม่ได้เผาให้ใครดูนะเขาใช้ฟางข้าวนี่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้ปลาอยู่ในนี้เหรอ
ปลาอยู่นี่แล้วครับ
ปลาอยู่ในนั้นเหรอแล้วอบนานไหมเนี่ย
25 นาทีครับ
25 นาทีมันสุกเลยเหรอ
ครับมันจะสุกเลยครับ
โอ้ยร้อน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  โห แล้วตัวนี้ใช่ไหมที่ตัวที่เราจะได้กินเนี่ย
ครับ
ใช่ตัวนี้แหละ
กิโลตัวนี้กี่โล
ประมาณ โลกว่า
โลกว่าเหรอโอ้โห เทคนิคของเขาที่ปลาที่นี่อร่อยก็คือใช้ปลาสดเลยก่อนพูดง่ายๆว่าไม่ใช่ปลาตายปลาสดเอาปลาสดมา
ปลาสดแล้วก็ทุบหัวทุบหัวแล้วก็
ทุบหัวเสร็จแล้วก็เสียบไม้อย่างเงี้ยเหรอเสียบแล้วย่างไม่ได้ทาเกลือไม่อะไรเลย
ครับ ไม่ทาเกลือเลย
อ๋อเหรอเราตายแล้วเราก็นึกว่ายาก ไม่ยากอร่อยเนี่ยไม่ใช่อร่อยแค่ปลานะฉันว่าน้ำจิ้มร้านนี้อร่อยฉันเคยมากินแต่ฉันเด็กๆขายมากี่ปีแล้ว30ได้มั้ง
ครับ
30-40 ปีร้านเนี้ยเขาบอกว่าเป็นปลาเผา เจ้าแรกของกาญจนบุรีก็ต้องใช้ฟางเพราะฟางข้าวมันหอม ใช่ไหม
ครับ
ฟางข้าวมันหอมมันทำให้กลิ่นปลาออกมาหอม ก็คือต้องนับละ25 นาทีฮัลโหล
ดูนาฬิกาไปเลยครับ25 นาทีปลามันจะสุกออกมาพอดี
อ๋อถ้าก่อนก็อาจจะไม่ข้างในไม่สุก นี่คือคำนวณมาแล้วว่า25 นาทีจะทำให้ปลาเนี่ย แทนแทนแทนสวยเลยใช่ไหม อ่ะเรารอนะคะ เรากินของอร่อยเราก็ต้องรอนะเพราะเราจะหิวก็เข้าใจว่าทีมงานน่ารักจองทุกอย่างให้แม่บอยแล้วฮัลโหลกูมาถึงก็คือว่ากูต้องมาดูเขาเผาปลาอีก อ๋อทีมงานก็คือทำคอนเทนต์อ่ะเนาะแต่ทีมงานก็ควรจะเข้าใจก่อนนะว่าแม่บอยหิว
อยากเห็นไฟอยากเห็นไฟ
บางที แม่บอยก็หิวมาถึงก็แม่บอยก็ควรจะจ้วงกินเลยไหมคะไม่ใช่แม่บอยต้องมานั่งแบบว่า ดูวิธีการทำอะไรอย่างเงี้ยนี่ดีนะ บอกเขาว่าตอนทุบปลาไม่ต้องให้ฉันดูฉันสงสารเดี๋ยวฉันกินไม่ลง ทุบมาให้เสร็จสับเลยใส่แค่นี้แล้วก็เก็บไว้25 นาทีให้ความร้อนมันอบอยู่ในนั้นเลย25 นาทีผ่านไป
โกหก
โอ้โห
เขาชำนาญ
อ๋อใส่พึ่มเลย
อ๋อเขาก็มีวิธีเขามีชำนาญของเขา ตื่นเต้นนะเธอ ว้ายว้ายว้าย
โอ้ระวังระวัง
เอา
อ๋อ
อุ้ย
ว้าว
โอ้ยเอาทำทีละ3ตัวแบบนี้เลย
โอ้ตัวใหญ่มาก
โอ้โห
ให้มันคุ้มกับการเผา
อันนี้เราคิดราคาตามชั่งน้ำหนักเลยใช่ไหม
อย่างนี้ก็ตัวประมาณ300 330ครับ
330เธอเวลาเราเข้าไปอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราจะ search จึ้ง ปลาเผาเขาตองแล้วก็มีปลาเผาริมเขาตองสองร้านเนี้ยไหนอร่อยกว่ากันร้านเนี้ยที่เรามาเนี่ยชื่อปลาเผาเขาตองนะไม่มีคำว่าริม
ครับ
เขา
สูตรเดียวกันครับ
สูตรเดียวกันเพราะอะไรอ่ะ
เพราะเป็นพี่กับน้องครับร้านนี้
เอาโถ ฉันเข้าใจว่าเขาตีกันหรือแบบยังไง แล้วไม่แบบปลาเผาเขาตองพี่ปลาเผาเขาตองน้องอย่างเงี้ย
ครับ
รู้จักกัน
ร้านนนพี่ร้านนี้น้องครับ
และอันไหนอร่อยกว่ากัน
สูตรเดียวกันครับ
สูตรเดียวกัน
ครับมาจากที่เดียวกัน
เหมือนกันหมดเลย
ไม่กันหมดครับ
อ๋อตาย
นี่กำลังเปิดสาขาไปที่สุพรรณอีกที่ครับ
มีสุพรรณอีก
ครับ
ไปที่โต๊ะไปที่โต๊ะมา ก็เผาเสร็จแล้วนะคะ25 นาที ในปี๊บหรือกล่องเหล็กก็ไม่รู้เนี่ย ใช้ฟางข้าวเนาะ
อันนี้น้ำจิ้มอะไร
นี่น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วค่ะข้างในเนื้อมันแห้งหมดเลยนะเธอตามที่เขาบอกจริงๆเขาบอกว่าปลาความอร่อยเคล็ดลับอยู่ที่เป็นปลาสด ตีหัวโบ๊ะเดียวจบแล้วเผาเลย
กิน
อร่อยมาก
หวานไหม
อร่อย น้ำจิ้มมะขามเป็นแจ่ว รสชาติมันเหมือนนี่เธอ มันเหมือนน้ำพริกแบบน้ำพริกนรกอะไรอย่างเงี้ย เนาะมา ปลามันแห้งเห็นไหมในความแห้งของปลานะ เราทานกับมะเขือยาวนะคะ เรา มาลองฝั่งซีฟู้ดกันบ้างนะคะ มะเขือยาวเวลาเอาไปเผาแล้วมันหวานเนาะ หวานมากอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อร่อยอ่ะ อันนี้เขาก็เป็นขมิ้นขาว
หนึ่งสองสามงำ
ปลาต่อเอ้า
งำงำมือ
อร่อย ปลาไม่คาวเลยแล้วก็แห้ง ดีงาม เลิศ ถ้ามาจาก บางเลนเนี่ยจะถึงร้านก่อนเมืองกาญ แต่ถ้ามา เข้าเมืองกาญปกติมาจากบ้านโป่ง ก็เลี้ยวมาหน่อยนึง เขาตอง เขาบอกว่ากินร้านไหนก็ได้ปลาเผาเขาตองก็ได้หรือปลาเผาริมเขาตองก็ได้อันนี้เป็นร้านในตำนานประมาณ 30-40 ปีในเมืองกาญนะเขาเป็นพี่น้องกัน2ร้าน The best มากเธอ ไม่ผิดหวังที่แม่บอยมา อะไร